ในแชท Facebook Messenger จากภาพพื้นหลังปกตินะครับ เราสามารถเปลี่ยนภาพพื้นหลังใหม่ได้ ถ้าเพื่อนๆอยากทำนะครับ เรามาดูขั้นตอนกันเลย ขั้นแรกนะครับก็ให้เข้าไปที่ Messenger ต่อไปให้เข้าไปที่แชทเพื่อนที่เราต้องการเปลี่ยนภาพพื้นหลัง จากตัวอย่างนะครับเป็นแชทคนนี้ละกัน อ่านี้นะครับ จากภาพพื้นหลังปกติเนาะเราจะมาเปลี่ยนกันนะครับ ให้กดไปที่สัญลักษณ์ตรงนี้หนึ่งที จากนั้นให้เลือกไปที่ธีม ต่อไปก็เลือกธีมหรือว่าภาพพื้นหลังที่เพื่อนๆต้องการได้เลย สามารถกดเลือกได้เลยนะครับจากตัวอย่างนะครับเป็นตัวนี้ละกันเนาะ เมื่อกดไปแล้วนะครับ มันจะแสดงเป็นตัวอย่างของภาพพื้นหลัง ถ้าเราถูกใจและชอบภาพพื้นหลังนี้ ให้กดเลือกได้เลย จากนั้นนะครับ ในแชทของเพื่อนนะครับ มันก็จะเปลี่ยนภาพพื้นหลังเป็นภาพที่เราได้ตั้งค่าไว้แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากทำนะครับ สามารถใช้วิธีนี้ไปทำได้เลย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ